กศน.อำเภอพุทธมณฑล สำนักงานกศน.จังหวัดนครปฐม การทำโครงงานวิทยาศาสตร์ไฟฟ้า มัธยมศึกษาตอนปลาย หนึ่ง ชื่อโครงงาน ชื่อโครงงานเป็นสิ่งสำคัญประการแรก เพราะชื่อโครงงานจะช่วยโยงความคิดไปถึงวัตถุประสงค์ของการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ และควรกำหนดชื่อโครงงานให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์หลักด้วย สอง ชื่อผู้จัดทำโครงงาน การเขียนชื่อผู้รับผิดชอบโครงงานวิทยาศาสตร์ เป็นสิ่งที่ดี เพื่อจะได้รับทราบว่าโครงงานนั้นอยู่ในความรับผิดชอบของใคร และสามารถติดตามได้ที่ใด สาม ชื่ออาจารย์ที่ปรึกษาโครงงาน การเขียนชื่อผู้ให้คำปรึกษา ควรให้เกียรติ ยกย่อง และเผยแพร่รวมทั้งขอบคุณ ที่ได้ให้คำแนะนำการทำโครงงานวิทยาศาสตร์จนบรรลุเป้าหมาย สี่ บทคัดย่อ การอธิบายถึงที่มาและความสำคัญของโครงงาน วัตถุประสงค์วิธีดำเนินการ และผลที่ได้ตลอดจนข้อสรุปต่างๆ อย่างย่อประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ คำ ห้า กิจกรรมประกาศหรือคำขอบคุณ ส่วนใหญ่ โครงงานวิทยาศาสตร์มักจะเป็นกิจกรรมที่ได้รับความร่วมมือจากหลายฝ่าย ดังนั้นเพื่อเป็นการเสริมสร้างบรรยากาศของความร่วมมือ จึงควรได้กล่าวขอบคุณบุคลากร หรือหน่วยงานต่างๆ ที่มีส่วนช่วยให้โครงงานนี้สำเร็จด้วย หก ที่มาและความสำคัญของโครงงาน การเขียนที่มาและความสำคัญของโครงงานคือ การอธิบายให้กระจ่างชัดว่าทำไมต้องทำ ทำแล้วได้อะไร หากไม่ทำจะเกิดผลเสียอย่างไร จึงมีหลักการเขียนคล้ายการเขียนเรียงความทั่วๆไปคือมีความมีคำนำ เนื้อเรื่อง และ เจ็ด วัตถุประสงค์ของการทำโครงงาน วัตถุประสงค์คือกำหนดจุดมุ่งหมายปลายทางที่ต้องการให้เกิดจากการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ ในการเขียนวัตถุประสงค์ต้องเขียนให้ชัดเจน อ่านเข้าใจง่ายสอดคล้องกับชื่อโครงงาน หากมีวัตถุประสงค์หลายประเด็น ให้ระบุเป็นข้อๆ การเขียนวัตถุประสงค์มีความสำคัญต่อแนวทางการศึกษา ตลอดจนข้อความที่ค้นพบหรือสิ่งประดิษฐ์ที่ค้นพบนั้นจะมีความสมบูรณ์ ครบถ้วน คือต้องสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ทุกๆข้อ แปด สมมติฐานของการศึกษา สมมติฐานของการศึกษา เป็นทักษะกระบวนการทางทางวิทยาศาสตร์ที่ผู้ทำโครงงานต้องให้ความสำคัญ เพราะจะทำให้เป็นการกำหนดแนวทางในการออกแบบการทดลองได้ชัดเจนและรอบคอบ ซึ่งสมมติฐานก็คือการคาดคะเนคำตอบของปัญหาอย่างมีหลักและเหตุผลตามหลักการทฤษฎีรวมทั้งผลการศึกษาของโครงงานที่ได้ทำมาแล้ว เก้า ขอบเขตของการทำโครงงาน ผู้ทำโครงงานวิทยาศาสตร์ต้องให้ความสำคัญต่อการกำหนดขอบเขตการทำโครงงาน เพื่อให้ได้ผลการศึกษาที่น่าเชื่อถือ ซึ่งได้แก่การกำหนดประชากรกลุ่มตัวอย่าง ตลอดจนตัวแปรที่ได้ศึกษา สิบ วิธีดำเนินการ วิธีดำเนินการหมายถึง วิธีการที่ช่วยให้งานบรรลุตามวัตถุประสงค์ของการทำโครงงาน ตั้งแต่เริ่มเสนอโครงงานกระทั่งสิ้นสุดโครงงาน ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง การกำหนดประชากรกลุ่มตัวอย่างที่ศึกษา สอง การสร้างเครื่องมือเก็บรวบรวมข้อมูล สาม การเก็บรวบรวมข้อมูล สี่ การวิเคราะห์ข้อมูล ในการเขียนวิธีดำเนินการ ให้ระบุกิจกรรมที่ต้องทำให้ชัดเจนว่าจะทำอะไรบ้าง เรียงลำดับกิจกรรมก่อนและหลังให้ชัดเจน เพื่อสามารถนำเสนอข้อมูลไปปฏิบัติอย่างต่อเนื่องและถูกต้อง สิบเอ็ด ผลการศึกษาค้นคว้านำเสนอข้อมูลหรือผลการทดลองต่างๆที่สังเกตรวบรวมได้รวมทั้งเสนอผลการวิเคราะห์ข้อมูลที่วิเคราะห์ได้ สิบสอง สรุปผลและข้อเสนอแนะอธิบายผลสรุปที่ได้จากการทำโครงงาน การมีการถ้ามีการตั้งสมมติฐาน ควรระบุด้วยว่าข้อมูลที่ได้สนับสนุนหรือคัดค้านสมมติฐานที่ตั้งไว้ หรือยังสรุปไม่ได้ นอกจากนี้ยังควรกล่าวถึงการนำผลการทดลองไปใช้ประโยชน์อุปสรรคของการทำโครงงาน หรือข้อสังเกตที่สำคัญหรือข้อผิดพลาดบางประการที่เกิดขึ้นจากการทำโครงงานนี้รวมทั้งข้อเสนอแนะเพื่อการปรับปรุงแก้ไขหากมีผู้ศึกษาค้นคว้าในเรื่องที่ทำนองนี้ต่อไปในอนาคตด้วย สิบสาม การสร้างเอกสารอ้างอิง เอกสารอ้างอิงคือรายชื่อเอกสารที่นำมาอ้างอิงเพื่อประกอบการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ ตลอดจนการเขียนรายงาน การทำโครงงานวิทยาศาสตร์ ควรเขียนตามหลักการที่นิยมกัน ใบงาน คำศัพท์ทางไฟฟ้าที่ควรรู้มีอะไรบ้าง ให้นักศึกษาลองไปค้นคว้าดูนะคะ และตอบมา